แล้วก็จำใส่กะลาหัวพวกเองไว้ด้วยนะว่าพวกข้าเนี่ยไม่ใช่ขอทาน ถึงข้าตกอับ กูก็ไม่มีวันที่จะไปแบมือขอเงินจากมึง
ใช่
ว่ายังไงจ๊ะแม่สื่อคนใหม่ มิไปจับคู่อุ้มสมหรือ อ๋อหรือว่าทำตามสัญญา ว่าจะเลิกเป็นแม่สื่อ
ซ้ำเมื่อไหร่ละจ๊ะแม่ หลังจากมื้อนั้นสองแม่ลูกก็จับคู่ให้ทั่วไปเลยจ้ะแม่
โอ้ยแต่ก็พังไม่เป็นท่า ก็เลยต้องมาจับไม้คานหาบขนมแชงมาขาย
เลกไป อย่ามาขวางทางข้า ข้าจะขายของ ถ้าไม่อย่างนั้นนะข้าจะตีให้น่วมเชีย
ออกไปออกไปออกไป
เอ็งมีฝีมือในการทำขนมเอ็งก็ทำขายไปเถอะใครต่อใครเขาชมกันทั่วว่าฝีมือของเอ็งเป็นยอดทั้งหวานมันเค็มถึงรส ข้าเอาถ้วยหนึ่ง
อืม